แก้วจ๋าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แก้ว แก้วจ๋า แก้วจะนอนหรือยังจ๊ะ แก้วจะนอนหรือยังเอ่ย มาสวัสดี FC คุณยายก่อน สวัสดีค่ะ FC หนูจะนอนแล้วนะคะ หนูมาชวนเพื่อนๆนอนแล้วนะคะ ไปดึกแล้วนอนแล้วนะ เอาเอาเอา ซนอีกแล้ว เร็ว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 ไปเข้านอนเลย นอนหรือยัง ไหนหลับที่หลับที่คะหลับแล้ว เตรียมอาหารไว้ เตรียมอาหารไว้กินนิดเดียว กินนิดเดียวใกล้จะหลับอีกแล้ว จะนอนอย่างเดียวเลย